หันทะมยัง รัตนสุตังพนหามะเส ยานิทาภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวาอันตลิเท เหล่าพูดทั้งหลาย ที่อยู่ณ ภาคพื้นก็ดี ที่อยู่ในอากาศก็ดี ที่มาชุมนุมกันอยู่ณ สถานที่นี้ก็ดี สัพเพวะภูตาสุมาณ ภวันตุ ขอหมู่พูดทั้งปวงนั้น จงเป็นผู้มีใจดีเถิด อาโทปิสากาจะสุนันตุภาสิตัง และเชิญฟังคำสดุดีพระรัตนตรัย อันข้าพระเจ้ากล่าวโดยเคารพเถิด ตาสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพ ดูก่อนพูดทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล ท่านทั้งหลายทั้งปวง จงฟังข้าพระเจ้า เมตตังกโรธรรมโนสิยาปชายา ขอท่านทั้งหลาย จงกระทำเมตตาจิตในประชาชาวมนุษย์เถิด ทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิง ซึ่งเขาทั้งหลายทำเทวตาพลีอยู่ ทั้งกลางวันและกลางคืนตาสมาหิเนรัตถตาอัปปมัตตา เพราะเหตุนั้นแล ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาทช่วยคุ้มครองรักษาเขาเหล่านั้นด้วยเถิด ยังกินชีวิตตังอิทวะหุรังวา
ทรัพย์อย่าง
ใดอย่างหนึ่งในโลกนี้ หรือในโลกอื่น สักเคสุวายังรัตนังปณิตัง หรือรัตนะใดอันสูงค่าในสวงสวรรค์ นะโนสัมมังอาติตถาคเตนะ ทรัพย์หรือรัตนะนั้นนั้น ที่จะเสมอด้วยพระตถาคตเจ้า ไม่มีเลย อิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่ง ในพระพุทธเจ้า เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด ขะยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชชะคาสกยามุนิสมาหิโต พระสกยมุนีเจ้า ทรงมีพระหฤทัยดำรงมั่น ได้บรรลุธรรมอันใด เป็นที่สิ้นกิเลสเป็นที่สิ้นราคะเป็นอมตะอย่างแท้จริง นาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิ สิ่งใดใดที่เสมอด้วยพระธรรมนั้น ย่อมไม่มี อิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระธรรม เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดี จงบังเกิดนี้เถิดยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยิสุจิง พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญสมาธิใด ว่าเป็นธรรมอันสะอาด สมาธิมานันตริกัญญมาหู บัณฑิตทั้งหลายกล่าวสมาธิใด ว่าให้ผลไม่มีสิ่งใดขั้นได้ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ
สมาธิ
อื่นที่เสมอด้วยสมาธินั้นย่อมไม่มี อิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง ข้อนี้ก็จัดเป็นรัตนะอันสูงส่ง ในพระธรรม เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ
ด้วยคำสัตย์นี้
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด เยปุคลาอาตสตังปัสสัทธา บุคคลเหล่าใด นับเรียงองค์ได้แปดบุคคล จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ นับเป็นคู่ได้สี่คู่ อันสัตตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว เตทักขิเนยาสุขตาสสาวกา บุคคลเหล่านั้นเป็นสาวกของพระสุคตเจ้า เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานเอเตสุทินนานิมหัปผลานิทานทั้งหลาย ที่บุคคลถวายในท่านเหล่านั้นย่อมมีผลเป็นอันมากอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตัง ข้อนี้จัดเป็นรัตนาคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด เยสุปยุตตามานะสะทันเหนา นิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิ บุคคลทั้งหลายเหล่าใด ประกอบความเพียรอย่างดี ดำเนินไปในศาสนาของพระโคดมเจ้า ด้วยใจอันมั่นคง เตปฏิปัตตาอมตังวิไคหา บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น หน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ ได้บรรลุพระอรหัตตผลแล้ว ลัทธามุทานิพพุติงพุญชมานา จึงได้เสวยอมตะรสคือความสงบเย็น จากความเร่าร้อนทั้งปวงอิทัมปิสังเขรัตนังปณิตัง แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด ยาทินทชิโลปทวิงสิโตสิยา จะตุพิวะเตปิอสัมปกัมปิโย เสาเขื่อนที่ฝังลงดินอย่างมั่นคงแล้ว
ย่อมไม่หวั่นไหว
เพราะลมจากทั้งทิศสี่ชั้นใด ตาทุปมังสัพปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติ เราตถาคตกล่าวว่า สัตตบุรุษผู้ยังเห็นอริยสัจธรรม ก็มีอุปมาฉันนั้นนั่นแล อิธัมปิสังเขรัตนังปณิตัง แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด เยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีรปัญเยนะสุเทสุตานิ
บุคคล
เหล่าใด กระทำอริยสัจธรรมทั้งหลายที่พระบรมศาสดา ผู้มีพระปัญญาอันลึกซึ้งทรงแสดงดีแล้วให้แจ่มแจ้งแก่ตนได้ กินจาปิเตโหนติปุสัพปมัตตา บุคคลเหล่านั้นแม้จะยังเป็นผู้ประมาทอยู่บ้างนะเตภวังอัตถมมาทิยันติ ถึงกระนั้นท่านก็ย่อมไม่ถือเอาซึ่งภพที่แปดอิทัมปิสังเกรัตนังปานิตัง แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่ง ในพระสงฆ์เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด สา วาสทาสนสัมปทายา ตายาสุธรรมชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิกิกิจฉิตัญจา สีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจี สังโยชน์สามประการคือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรมาสซึ่งเป็นกิเลสเครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพ พระโสดาบันละได้แล้วเพราะความถึงพร้อมแห่งญาณทัสสนะ จตุหาปะเยหิจวิปปมุตโต พระโสดาบันนั้นเป็นผู้พ้นได้แล้วจากอบายภูมิทั้งสี่ ชาจาปิธานานิอภัพโภกาตุง ทั้งไม่อาจที่จะทำอภิธานคือฐานะอันหนักหกประการ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่ง ในพระสงฆ์เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกัง กาเยนวะจายุทธเจตสาวา พระโสดาบันนั้น แม้ยังทำความผิดเล็กน้อยทางกายทางวาจา หรือทางใจอยู่บ้างก็จริง อาภัพโพโสตัสสะปฏิชทายา แต่เมื่อทำแล้วท่านเปิดเผยไม่ปกปิดความผิดนั้น อาภัพพตาทิฏฐาปทัสสวุตตา ความที่บุคคลเข้าถึงกระแสพระนิพพานแล้วเป็นผู้ไม่ปกปิดความผิดไว้นี้อันเราตถาคตเจ้ากล่าวแล้วอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังแม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่ง ในพระสงฆ์เอเตนะสันเจนะสุวัตติโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ก็ความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด วานาปคุมเพยธาพุสิตาเค กิมหะนะมหาเสปธรรมสมิงคิมเห พุ่มไม้ในป่าแตกยอดในเดือนต้นคิมหันแห่งคิมหันตฤดู อุปมาฉันใด ตาทุปมังธัมมวรังอาเทสยี พระตถาคตเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ นิพพานคามิงปรมังหิตายา ซึ่งเป็นหนทางให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็มีอุปมาฉันนั้น อิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังแม้ก็นี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่ง ในพระพุทธเจ้าเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด วะโรวรัญญูวรโทวราหโร พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงทราบธรรมอันประเสริฐประทานธรรมอันประเสริฐ
นำมา
ซึ่งธรรมอันประเสริฐ อนุตตโรธัมมวรังอเทสยี ทรงเป็นผู้ไม่มีใครอื่นยิ่งกว่าได้ทรงแสดงแล้วซึ่งธรรมอันประเสริฐ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังแม้ก็นี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่ง ในพระพุทธเจ้า เอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด ขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังกรรมเก่าของพระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นแล้วกรรมสมภพใหม่ย่อมไม่มี วิรัตจิตตายติเกภวัสมิงพระอริยบุคคลเหล่าใด มีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป เตขีนาทีชาอวิรุณหิชันทา พระอริยบุคคลผู้ทรงปัญญาเหล่านั้น มีพืชคือวิญญาณสิ้นไปแล้วไม่มีความพอใจที่จะเกิดอีกต่อไป นิพพันติทิรายทายัมปฏิโป ย่อมนิพพานเหมือนดังดวงประทีปที่ดับไปฉะนั้น อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังแม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด